สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมา ที่ไร่อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้พามาดูน้อยหน่านะครับ ที่ปลูกมาแล้วก็แหม ต้องบอกว่าล้มลุกคลุกคลานจริงฮะเหนื่อยเหลือเกินนะครับ ปลูกตอนแรกที่เต็มพื้นที่ตรงนี้หมดนะครับ แต่ว่า คิดไปคิดมาก็เลยขุดคลองดีกว่า ว่าจะเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ก็เลย หายไปสักครึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ก็เอาเท่าที่ได้นะฮะ ผลผลิตอันนี้ก็น่าจะประมาณสองปีครึ่งครับ น้อยหน่าได้ผลผลิตออกมาเรียบร้อยครับ นี่นะครับ สักพักนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับ โดนขโมยอีกเหมือนเดิมครับ เพราะว่าทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้งอะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้ก็ต้อง เอ่อเรียนคุณโจรที่เคารพด้วยแล้วกันนะครับกรุณาสร้างเองทำเองด้วยดีกว่าเนาะ พวกของที่เขาปลูกนะครับเผื่อจะได้แต่ละต้นเผื่อจะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินนู่นนี่นั่นเผื่อมันจะออกลูกมาเนี่ยนะฮะคุณหากินบนทำนาบนหลังคนมันก็ไม่ไหวนะครับ เราก็ได้แต่บ่นนะครับไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าทำทานไปดีกว่าสบายใจนะครับต่อไปก็คงล้อมรั้วแล้วก็ มีกล้องด้วยนะครับอ่ะ มาดูครับ นี่ฮะ ปลูกประมาณสัก สองร้อยต้นนะครับ มาหนึ่งงานพอดี ก็ปลูกกล้วยแซมด้วยนะครับพื้นที่มันว่างๆตรงนี้นะก็เลยแซมมานะครับ นี่ฮะ ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยก็ทั้งปุ๋ยคอกทั้งปุ๋ยเคมีนะครับผสมผสานกันไป นี่ปีนี้ก็ออกลูกมาแต่ว่ายังไม่ดกเท่าไหร่ครับปีที่สองอยู่นะครับปีปีรอบที่สองเนี่ยนะครับเขาถึงจะดก นี่นะครับนี่ก็ติด รอบหน้านะฮะน่าจะโอเค นี่ครับ โอ้ตอนนี้โดนลมก็หักเหมือนกันนะครับ บางต้นมันก็ยังไม่โตเท่าไหร่ นี่นะครับ เนาะใครมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับลองปลูกผสมผสานกันดูครับ อย่างน้อยมันก็ได้ชื่นใจนะว่าอ่ะเราชอบอะไรแล้วก็ปลูกอันนั้นฮะชอบฝรั่งก็ปลูกฝรั่ง ชอบน้อยหน่าก็ปลูกน้อยหน่านะครับ ชอบหน่อไม้ก็ปลูกต้นไผ่นะฮะ แต่ถ้าชอบถั่วเขียวนะครับปลูกถั่วงอกเอ้ยปลูก <laughs> ชอบถั่วงอกก็ปลูกถั่วเขียวนะฮะ <laughs> โตขึ้นมามันเป็นถั่วงอกเลยฮะ <laughs> มันไม่เป็นถั่วเขียว นี่นะครับ โอ้ต้นนี้ดกมากฮะ รอดูว่าเขาจะรอดรอดพ้นจากอะไรครับหนึ่งคนนะฮะสองสัตว์ สัตว์ก็จะมีค้างคาวมีนกอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับใกล้แล้วครับอีกประมาณสักหนึ่งเดือนก็น่าจะโอเคแล้ว อันนี้จะมาลูกใหญ่หน่อยนะครับ นี่ น้อยหน่าหนังนะครับ เป็นน้อยหน่าพื้นบ้านนี่แหละแต่ว่ารสชาติดีฮะ อร่อยเลยคนแก่นี่ชอบ อย่างนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตนะครับที่ ลงแรงไปนะครับ ก็ได้ออกมา สมความปรารถนา ตอนนี้ก็เหลือแค่การดูแลนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมก็ขุดคลองไว้นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงปลา นี่นะครับ ที่จะเลี้ยงปลา ตอนแรกมันเป็น ต้นน้อยหน่าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงขุดคลองขึ้นมาตรงที่เป็นคูขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลูกกล้วย อันนี้เป็นกล้วยที่ ไม่ด่าง หมายถึงว่ากล้วยด่าง แต่ว่ามันไม่ด่างนะครับ ออกเขียว แล้วก็เลยเอามาแซมไว้ตรงนี้ฮะ นี่นะครับ แต่ปากช่องอันนี้ด่างนะ นี่ครับ เราปลูกทิ้งๆขว้างๆไว้ เผื่อมันจะด่างนะครับ แต่ว่ารุ่นหลานเขาจะด่างด่างนะ อ่ะ นี่ครับ ก็โอ้นี่นี่ยังมีนิดนึง นะครับ ปลูกทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าถ้าขายมันก็ราคาน้อยอะครับ ก็เลย ปลูกขยับขยายกันไปนะครับ โอ้ย <laughs> รกเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ อ่า หน้าฝนครับ ก็พยายามที่จะตัดนู่นนี่นั่นนะครับ ตัดหญ้าตัดอะไรนี่ปลูกขาไว้นะฮะ รอบนี้ก็จะปลูกไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะ จะปลูก อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลา มี คิดว่าจะเลี้ยงปลานิลปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คนละคลองกันนะ อันนี้จะเป็นปลานิลนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปลาดุก นี่ก็ปลูกสะเดาครับ มะละกอรอบเลยครับ เป็นฮอลแลนด์ทั้งหมดเลย นี่ มีพื้นที่ตรงไหนยัดลงไปฮะ อันนี้ก็จะเป็นมะกอกน้ำนะครับ ฝรั่ง ฝรั่งอะไรไม่รู้นะฮะ นี่เป็นฝรั่งไส้แดง หงเป่าซืออะไรอย่างงี้เนาะ มะกอกน้ำนะครับ <coughs> แล้วก็นู่นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ <coughs> น้อยหน่าครับ ผลผลิตเริ่มจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ เป็นสวนน้อยหน่าทั้งหมดเลยนะฮะ ตอนแรกตรงนี้คือน้อยหน่าหมดเลยนะ ไปถึงนู่นเลยนะครับ แต่ว่าขุดคลองไปก็ปลูกมะพร้าว นะครับ <coughs> แล้วก็ฝรั่งนะฮะ มีขนุน มีเงาะนะครับ อ่าไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันครบวงจร แล้วก็มี เขาเรียกอะไรทับทิมนะครับ นี่ทับทิม ปลูกให้หมดแล้วครับ ให้มันครบนะฮะ แล้วก็มันจะได้เป็น รูปเป็นร่างนะครับ จากตรงนี้ที่บุกเบิก ป่านะฮะ จนกลายเป็นสวน โอ้ ลงทุนไปค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเก็บเล็กผสมน้อยครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมว่ามันน่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ คือเกษตรผสมผสานนะครับ เดินตามรอยพ่อ ยังไงก็ไม่จนครับ ขายไม่ได้ก็ กินเองนี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ขายไม่ได้นะฮะ เพราะว่าขนาดยังเพิ่งออกมานะฮะ ซึ่งแหมถ้ามีนู่นนี่นั่นก็รับหมดนะฮะ ร้านของร้านค้า ดีจังเลย <laughs> แต่ว่าผลผลิตไม่ทันนะครับ อ้าวนี่แหละครับก็ค่อยๆขยับกันย้ายกันไปฮะ ใครที่พอที่จะมีพื้นที่ว่างๆเนาะทำให้เป็นประโยชน์สูงสุดครับ แล้วก็มีความสุขอยู่กับมันอยู่กับธรรมชาตินะฮะเรียนรู้เขาชอบสภาพแวดล้อมยังไงนะฮะแล้วก็ปรับสภาพให้เข้ากับ สิ่งเหล่านั้นนะครับเราจะได้มีความสุขอ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจหลายๆท่านที่ที่กำลังคิดอยากจะปลูกนู่นนี่นั่นคิดไม่ออกอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ น้อยหน่านะครับก็ ชอบ ก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ชอบก็ตำหนิได้นะครับหมายถึงว่าติเพื่อก่อได้นะฮะแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าจะไปทางไหนอะไรยังไงนะครับเกี่ยวกับการเกษตรค่อยมาว่ากันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ